สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา แกะพัสดุกันนะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะแบบ สถานที่แบบแปลกหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามาถ่ายนอกบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายวันตอนกลางวันนะคะ แบบมันก็จะสว่างหน่อยหนึ่งนะคะ นี่เลยมันก็จะมีมา2พัสดุเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมา มีเป็นซองสุ่มสกุชชี่ด้วยนะคะ ซองสุ่มราคา 490 บาทนะคะ เป็นสกุชชี่เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันทีหลังนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาแกะอันนี้กันก่อนนะคะ ส่งมาจากคุณ ซาริโอ คิวดอทเทปใช่ ส่งมาแบบลงทะเบียนค่าส่ง 28 บาทนะคะ นี่ โอเค ก็เดี๋ยวเรามา ตัดอันนี้กันเลย ค่ะ เป็นของที่สั่ง เยอะมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ มาดูของแถมกันนะคะ แถมก็จะเป็นในนี้เลยนะคะ ก็ใส่แบบถุงอย่างนี้มาให้เนาะ
นี้ลายลิลาคุมะนะคะ ลาย My Melody ลาย My Melody แบบหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นเคโรโร มิกกี้เมาส์ ลิลาคุมะนะคะ แล้วก็ชินามอนเนาะ คือมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ
แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นถุงที่เราสั่งทั้งหมดเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง แรกมาดูเป็นพวกเทปกันก่อนนะคะ เทปที่เราสั่งนะ เทปที่เราสั่งนะคะ มันก็จะมี 5 แบบ ใช่ แบบแรกก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นลายคิตตี้นะคะ
นี่นะคะลายแรก นี่นะคะลายคิตตี้ แล้วก็จะมีเป็นลายลีลาคุมะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นลายเจ้าหญิงแอเรียล ลายลาพันเซล แล้วก็มีเป็นลายจิงเกอร์เบลนะคะนี่
ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นสติกเกอร์นะคะ อยู่ในนี้ นี่ ลายปอมๆเนาะ น่ารัก ก็เดี๋ยวเราลองแกะให้ดูนิดนึงเนาะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบสติกเกอร์อย่างนี้ อย่างนี้อะค่ะ
มีเยอะมากข้างใน นี่ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบอย่างนี้ก็มีอ่ะ คือมีเยอะ มีหลายแบบมาก นี่นะคะ นี่เลยนะคะ น่ารักทุกแบบเลยนะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้ จะเป็นกระดาษโน้ตใช่ไหม นี่นะคะ ก็จะเป็นลายแบบ My Melody นะคะ นี่น่ารักมากนะคะ นี่นะคะ จะมีอันนี้ อันนี้เป็นสมุดนะคะ เป็นสมุดที่ว่าแบบฉีกได้นะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูลายแล้วกันเนาะ แกะให้ดูอันนี้อันเดียวแล้วกันนะคะ เพราะว่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบลาย My Melody เนาะ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ มันก็จะมีแบบหลายลายอะ อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะ มันก็จะมีแบบสองลายอย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ My Melody นะ อันนี้ขอไม่แกะนะคะ นี่ ลายน่ารักมาก ไปนะคะ ก็มาถึงพัสดุที่รอคอยกันแล้วนะคะ ก็จะเป็น แกะซองสุ่มสกุชชี่ราคา 490 บาทนะคะ นี่เลย ก็มาจากร้านนี้นะคะ นี่เนาะ ก็ส่งมาแบบ EMS นะคะ ราคา 52 บาทเลยนะ นี่ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยค่ะ มาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ให้ทุกคนดูก่อนเลยนะคะ เห็นไหมอ่ะ อุ๊ย ได้อะไรอ่ะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นบับเบิ้ลแรปมานะคะ ของที่ได้นี่เลย ฟักทองเหรอ นี่นะคะ ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ของคอนนี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแกะออกให้ดูแล้วกันเนาะ นี่นะคะ นี่ อุ๊ย ก็น่ารักอยู่นะ นี่ เป็นกลิ่นแบบคล้ายๆกลิ่นมิ้นท์นะคะ นี่ก็จะมีลายเส้นคำว่าคอนนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มาก สโลว์ด้วย นี่นะ น่ารักมากเลย อีกชิ้นที่ได้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ เป็น เล่ยเล่ย สกูชี่ แอนิมอล การ์ตูน ทอย เนาะ อาจจะเป็นแบบของเล่ยเล่ยนะคะ นี่นะคะ เป็นแพ็กเกจเนาะ นี่เป็นด้านหลัง ก็เดี๋ยวแกะกันเลยนะ กลิ่นเหมือนขนมปังอ่ะ กลิ่นแบบขนมปังเลย นี่นะคะ ดูสิ ลักษณะมันน่ารักมากอ่ะ นี่นะคะ สโลว์มาก น่ารักด้วย ก็สำหรับสกุชชี่นะคะ ก็ได้มาเพียง 2 ชิ้นนี้เท่านั้นนะคะ ก็ อาจจะคุ้มราคาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็อาจจะคุ้มนะคะ ก็ไม่แน่ใจราคานะ เพราะว่าแบบ2ตัวนี้เรายังไม่เคยเห็นที่ไหนขายเลยอะ คือแบบยังไม่รู้เลยว่ามีขาย หรือเราแบบไม่ค่อยได้ติดตามก็ไม่รู้นะคะใช่ ซึ่งแบบไม่เคยเห็นเนาะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเพียงประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย